สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า Bonjour aujourd'hui ça va bien Bondia tá bem, tá bem, bom dia tudo 你好 你好 Hello, good morning. I come back for gym, yes. มื้อนี้ยายณีออกกำลังกายเด้อค่ะ ตอนเช้านะคะ 6 โมงครึ่งกว่าๆ แล้วเด้อ มีหมอกเด้อค่ะ อยู่เชียงใหม่ เอ้ย เชียงรายเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อ ทีนี้จะให้เบิ่งหมอกเด้อค่ะ หมอก โอ้ อากาศดีมากเลย เห็นบ่ มีหมอกเด้อค่ะ สุดยอดเลยค่ะ หมอกเนาะค่ะ สุดยอดปะ มีหมอกเด้อค่ะ อากาศเย็นเด้อค่ะ ต้องใส่หมวกนะคะ บ่ใส่หมวกบ่ได้เด้อค่ะ มันเย็นหัว เย็นหัวค่ะ <laughs> มันเย็นหัวแล้วปิดจมูกพร้อมเด้อ เฮาเดินออกกำลังกายบ่ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนำเด้อค่ะ เห็นบ่ อยากให้ชมหมอกค่ะ หมอก เห็นบ่ อยู่เชียงรายนะคะ มีหมอก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ จะเข้า 7 โมงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศแน่นอนเลยเนาะ เอ้ย เดี๋ยวนี้พาไอ้ส้มเด้อ แต่ 7 โมงแล้วเด้อนี่นะ รถก็เปิดไฟต่ำละ ไฟดีอะ ยังมืดอยู่เลยนะคะพี่น้อง <laughs> ยังมืดตื้อๆ อยู่เลย ให้มาชมบรรยากาศเด้อค่ะ เชียงรายเด้อค่ะ พามาชมบรรยากาศ ร้อน เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาชมบรรยากาศ นี่ก็เพิ่งมานี่แหละ เพิ่งมาอยู่ เพิ่งเห็นบรรยากาศเชียงราย อากาศดีมากเลยนะคะพี่น้อง อากาศดีอีหลีนะ ชมบรรยากาศ มาเดินออกกำลังกายกันนะจ้าพี่น้อง เราต้องใส่หมวกเด้อค่ะ ยายณีใส่หมวกเด้อ ยายณีชนบทเด้อนะ จะเบิ่งบ่ มันมองบ่เห็นเลย มันเป็นหมอก ทีนี้ทำคลิปหนึ่ง หมอกมันคนละโซนเนาะ โซนหนึ่งมันบ่มีหมอก โซนหนึ่งมีหมอก มันบ่คือกันนะพี่น้อง เห็นไหม รถยังเปิดไฟได้ จะ 7 โมงแล้วเนี่ยนะ 7 โมงเช้าเด้อค่ะพี่น้อง นะ หมอกจะเห็นบ่ ภูเขาบ่เห็นเลย โซนนี้เป็นภูเขาเด้อค่ะเนี่ย โซนเนี่ย เป็นป่ายาง ป่าไม้สัก ไม้มะค่า สวนอหย่างอะ สวนลำไยอยู่ฝั่งนี้เด้อ ตอนนี้ยายณีมาอยู่เชียงรายนะคะ อยู่หลายเดือนแล้วนี่ อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ฟังเพลงพร้อมด้วยนะ มีเสียงเพลงพร้อม ชมบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ โอ้ย ยายณีก็เพิ่งมานี่แหละ เพิ่งมาเบิ่งบรรยากาศเชียงราย มีแต่ผู้คนก็อยากมาทางเหนือกันก็เพราะจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เขาอยากมาอยู่กันทางเหนือกันจั่งซี้แหละ อากาศมันดี มันเย็น บ่ฮ้อนเด้อค่ะ บ่ฮ้อนเลย อากาศดีมากเลย ไว้แล้วมีแต่คนอยากจะมาอยู่ทางนี้กันเนาะ ทางเหนือกันเนาะ นี่ก็เพิ่งมาอยู่นี่แหละ อากาศดีมากเลยค่ะ เอาส่ำนี่แหละนะ ขอสวัสดีกันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋า ยายณีชนบทเด้อ Bonjour, good morning. Now 6, 7 o'clock morning, yeah. Morning, yeah, 7 o'clock morning, but country cold, yeah, now, yeah. Country เชียงราย yes, from country ไทย เชียงราย yes. ขอบคุณกันทุกคนนะคะพี่น้อง นี่ก็พามาชมบรรยากาศเชียงรายเนาะ ยามเช้าเนาะ ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ พุ้นน่ะ หมอกบ่เห็นภูเขา บ่เห็นหมู่บ้านเลย เอาส่ำนี้ล่ะ ขอสวัสดีกันทุกคนนะคะพี่น้อง บ้านมองบ่เห็นแล้วนะ <laughs>